วันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบ สอง คู่นี้ให้ฟังครับ asicsnovablast กับ asicsdynablast ครับผม ขอต้อนรับสู่ TonixTV อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะเอารองเท้า สอง คู่นี้พี่น้อง asics เนี่ยมาเล่าให้ฟังนะครับว่าแตกต่างกันยังไงนะครับก็ถ้าใครยังไม่ได้กด subscribe กดติดตามก็รบกวนฝากกดติดตามให้ช่อง TonixTV เอาไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าผม ทำไว้เพื่อแบ่งปันข้อมูลของรองเท้าวิ่งที่ผมได้ลองใช้เนี่ยให้ทุกคนได้ทราบถึงข้อมูลนะครับ เพื่อเอาไปประกอบการตัดสินใจในการซื้อรองเท้าของทุกๆคนเองนะครับ ผมจะอัปโหลดคลิปเนี่ยทุกๆวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับ ทุกๆสัปดาห์นะครับ ก็จะมาเล่าให้ฟังว่ารองเท้าคู่ไหนเป็นยังไงบ้างนะครับผม นะครับทุกคนสามารถร่วมตอบคำถามท้ายคลิปได้นะครับ โดยผู้ที่ร่วมตอบคำถามเนี่ยมีโอกาสจะได้เป็นเจ้าของกล่องรองเท้า Keep in Box นะครับ เป็นกล่องรองเท้าทำจากพลาสติกคุณภาพดีนะครับ ก็นี่ มีรูระบายอากาศนี่ ฝาปิดเปิดนะครับ ต่อเป็นชั้นๆได้นะครับ ก็ทำจากพลาสติกคุณภาพดีเลยนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถร่วมตอบคำถาม แล้ว สามารถเป็นเจ้าของได้ฟรีๆไปเลยนะครับ ก็ หนึ่ง กล่องนะครับต่อ หนึ่ง ท่านนะครับ ต่อ หนึ่ง คลิปนะครับผม หรือว่าถ้าใครสนใจอยากจะซื้อนะครับ สามารถติดต่อตาม คิว อาร์ Code ที่ผมจะฝากไว้หน้าจอ หรือว่าจะลิงก์ที่อยู่ด้านใต้คอมเมนต์ สามารถติดต่อไปและบอกว่าเป็นผู้ชมของ TonixTV นะครับ เพื่อรับราคาพิเศษนะครับผม ถ้าใครอยากจะทราบข้อมูลแบบแยกเนี่ยสามารถกดจากลิงก์ด้านบน หรือว่าเดี๋ยวจะมีลิงก์ตรงคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ดูสามารถดูแยกของตัว asicsnovablast ได้เลยนะครับผม เช่นเดียวกันกับตัว dynablast นะครับที่ผมเพิ่งทำไปก็สามารถกดลิงก์จากตัว i ด้านบนนะครับ หรือว่าจะกดลิงก์จาก ลิงก์ที่ผมจะทิ้งไว้ตรงคอมเมนต์ด้านล่างได้เช่นเดียวกันนะครับผมอ่ะมาถึงในส่วนแรกกันเลยนะกันนะครับ คือส่วนของ Upper นะครับ Upper ของตัว asicsnovablast นะครับ รุ่น Edo Era Tribute นะเขาจะแตกต่างจากตัว asicsnovablast รุ่นปกตินะครับ ก็คือทำจากการรีไซเคิลนะครับขวดพลาสติกนะครับ โดยจะเป็นวัสดุโพลีเอสเตอร์นะครับผม ถ้ามาเทียบกับตัว Upper ของตัว Dynablast เนี่ย Upper ของตัว Dynablast เนี่ยเขาทำจากตัว knit นะครับผม ยังมีความเชื่อส่วนตัวว่าตัวโพลีเอสเตอร์น่าจะระบายอากาศ น่าจะดีกว่าตัว knit แต่ตัว knit จะได้เปรียบเรื่องของความกระชับนะครับผม อย่างนี้ต้องบอกว่าทั้งสองตัวเนี่ยทำจากเทคโนโลยีเดียวกันนะครับ ก็คือตัว FlyteFoam Blast นะครับ แต่แค่ต่างกันเรื่องของตัวปริมาณหรือจำนวนของตัวโฟมที่เขาใส่ลงไปให้ในแต่ละคู่นะครับผมอ่ะมาถึง Stack Height ก่อน Stack Height ของตัว Novablast เนี่ย asicsnovablast เนี่ยมีความสูงส้นอยู่ที่ สามสิบเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ ด้านหน้าอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตรนะครับทำให้ตัวรองเท้า Novablast เนี่ยมี drop อยู่ที่ drop สิบ นะครับ ส่วนของตัว Dynablast เนี่ยความสูงส้นอยู่ที่ ยี่สิบแปด มิลลิเมตรนะครับ ด้านหน้าอยู่ที่ สิบหก มิลลิเมตรเนี่ยทำให้ drop คู่นี้เนี่ยเป็นรองเท้า drop สิบสอง นะครับ ต้องบอกว่าสิ่งที่ สอง คู่นี้แตกต่างกันคือความนุ่มครับ ถ้าคาดหวังเรื่องความนุ่มนวลเนี่ยก็มาที่ Novablast นะครับผมจะได้การ support หรือว่าตัว cushion ของตัวโฟมเนี่ยนุ่มสบายใช่แหละ แล้วก็เด้งด้วยนะครับ Dynablast นี่ Dynablast จะแตกต่างกันยังไง ว่าเทคโนโลยีเนี่ยเป็นเทคโนโลยีเดียวกันกับตัว Novablast เนี่ยความนุ่มนุ่มเหมือนกันแต่จะมีจำนวนโฟมที่น้อยกว่านะครับผมจะมีปริมาณโฟมจำนวนมากอยู่ที่ส้นนะครับ แต่ด้านหน้าเท้ากับกลางเท้าอาจจะไม่ได้มีจำนวนมาก เพราะฉะนั้นเวลาวิ่งลงไปในหน้าเท้าหรือกลางเท้าเนี่ยจะไม่รู้สึกนุ่มเท่ากับตัว Novablast นะครับ แต่จะได้ความเบา Dynablast เนี่ยเนื่องจากตัวโฟมเขามีน้อยกว่านะครับ แล้วก็น้ำหนักเบากว่า คือมันไม่นุ่มแล้วมันก็เลยไม่ได้รู้สึกเหมือนตัว Novablast นะครับ เรื่อง Support เนี่ย Support น้อยกว่าตัว Novablast อย่างแน่นอน ส่วนของ Outsole นะครับ หรือพื้นด้านล่างนะครับ ใช้เทคโนโลยีเดียวกันเลยนะครับ ก็คือตัว เอ เอ นะครับ ก็ในลักษณะการทำพื้นใกล้เคียงแบบนี้ ซึ่งต้องบอกว่าเขาบอกว่าวิธีการทำแบบนี้เนี่ยจะทำให้เรารู้สึกเหมือนเล่นแทมโบลีนนะครับ ซึ่งต้องบอกว่า feeling นุ่มเด้งเนี่ยจะรู้สึกได้กับตัว Novablast นะครับ แต่ถ้าไอ้นุ่มเด้งเหมือนแทมโบลีนเนี่ยกับตัว Dynablast เนี่ยผมต้องบอกตรงๆว่ายังไม่ได้รู้สึกอะไรมากเท่าตัว Novablast นะครับ ทุกครั้งที่เวลาเอาอ่า Novablast มาเทียบเรื่องดีไซน์กับคู่อื่นๆนะครับ ผมก็จะต้องยอมให้การดีไซน์เป็นของตัว Novablast นะครับ เพราะว่า ผมชอบคอนเซปต์และวิธีการคิดวิธีการทำของรองเท้ารุ่นนี้นะ โดยเฉพาะรุ่น Edo Era Tribute ก็คือการนำอักษรญี่ปุ่น หรือว่าความเป็นญี่ปุ่นเนี่ยมาอยู่ใน รองเท้าคู่นี้นะครับ แต่ต้องบอกว่ารอบนี้ถ้าเป็นเรื่องของดีไซน์ตัว Dynablast เนี่ยผมก็ชอบเหมือนกันก็คือตัวที่เป็นสีที่เขาเลือกสีมาใช้กับตัวนี้นะครับ กับลายของตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ เวลาสีนี้อยู่กับตัว midsole แบบนี้ผมโอเคนะครับ เรื่องดีไซน์เนี่ย ชอบคนละแบบชอบวิธีคิดของการทำตัว asics Novablast Edo Era Tribute นะครับ คือชอบใน Dynablast ในมุมของความเป็นดีไซน์ที่ดูกิ๊บเก๋ขึ้นมาหน่อย เอาอย่างนี้แล้วกัน ถ้าคุณต้องการที่จะได้รองเท้าที่ นุ่มเด้งนะครับ support เท้ามากๆเนี่ย ก็ให้เลือกใช้ที่ asics Novablast นะครับ คุณจะได้ความนุ่มเด้งจากโฟม Fight Foam Blast นะครับ แต่ต้องคอยโน้ตตัวเองไว้ว่าถ้าวิ่งในระยะยาวต้องยอมรับกับความ นุ่มมากจนอาจจะถึงความว่าย้วยได้นะครับในบางในในระยะที่ยาวหน่อยนะครับ แต่ถ้าตัว asicsdynablast เนี่ยจะเป็นรองเท้าที่เบาแต่ support น้อยกว่าตัว asicsnovablast นะครับ แต่ก็ยัง support อยู่นะครับ เพราะว่าจำนวนโฟมเนี่ยเขาก็ยัง มีให้อยู่แต่เฉพาะตรงส้นเท้าเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าหน้าเท้าถึงกลางเท้าเนี่ยจะไม่ได้รู้สึกนุ่มหรือ support เท่าตัว Novablast นะครับ แต่บางท่านบอกว่าให้วิ่งไปเรื่อยๆก่อน ก็ จะนุ่มขึ้นในระดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต วิ่งอีกสักหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังกับตัว Dynablast นะครับ ก็เอาเป็นว่าตัว Dynablast เนี่ยสำหรับคนที่ชอบความเบานุ่มระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้า Novablast เนี่ยชอบนุ่มและ support มากๆนะครับผม แต่รับได้กับน้ำหนักที่มากขึ้นหน่อย ประมาณนี้นะครับกับข้อมูลของ พี่น้อง ASICS ตระกูล Blast นะครับผมก็ หวังว่าข้อมูลของผมคงเป็นประโยชน์กับทุกท่านเอาไว้ประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อรองเท้าของตัวเองนะครับ ผมก็ถือว่ามาเล่าให้ฟังในมุมของคนที่ใช้คนหนึ่งนะครับ ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังว่ารองเท้าคู่ไหนเป็นยังไง เพื่อทุกคนเอาไปประกอบการตัดสินใจในการซื้อรองเท้าของตัวเองนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ TonixTV เอาไว้ด้วยนะครับ ไว้เป็นกำลังใจให้คนทำนะครับผมจะได้ทำคลิปต่อๆไปให้ทุกคนได้ดูอีกเรื่อยๆนะครับผม คำถามของคลิปนี้ง่ายๆเลย มีอยู่ว่าระหว่าง asicsnovablast กับ asicsdynablast เนี่ยคุณชอบคู่ไหนมากกว่ากัน หรือว่าคุณสนใจคู่ไหนมากกว่ากัน สามารถพิมพ์ และพร้อมเหตุผลเข้ามาได้ท้ายคลิปนะครับในคอมเมนต์นะครับผมจะนำชื่อของทุกคนที่พิมพ์ตอบคำถามเข้ามาเนี่ยมาสุ่มจับหารายชื่อผู้โชคดีที่จะได้กล่องรองเท้า Keep in Box ไปนะครับอ่ะอีกรอบนึงนี่นะกล่องรองเท้า Keep in Box นะครับก็ทำจากพลาสติกคุณภาพดีนะครับผมก็ถ้าใครอยากจะเอาไปใช้ก่อนก็สามารถร่วมตอบคำถามได้ หรือว่าถ้าใครอยากจะซื้อก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code หรือว่ากดลิงก์ตามคอมเมนต์ด้านล่างที่ผมจะฝากไว้ได้เลยนะครับผมและอย่าลืมนะครับช่วงท้ายมี ประกาศรายชื่อผู้โชคดีสำหรับครั้งที่แล้วด้วยนะครับสามารถดูได้นะครับว่าเป็นคุณหรือเปล่านะครับผมวันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับก็ขอให้ทุกคนสุขภาพดีมีความสุขในทุกๆวันนะครับครั้งหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ วันนี้มาประกาศรายชื่อผู้ที่ร่วมตอบคำถาม ในคลิปที่เปรียบเทียบ asicsnovablast กับ Skechers GOrun เซเว่น Plus นะครับมีผู้ที่ร่วมตอบคำถามแชร์ประสบการณ์มาทั้งหมด ยี่สิบ ท่านนะครับรายชื่ออยู่หน้าจอนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาจะขออนุญาต กด เลยแล้วกันนะครับอ่าแป๊บนึงนะกดอัดหน้าจอนะครับผมอ่ะ หนึ่ง สอง สาม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมตอบคำถามเข้ามานะครับผมโดยผู้โชคดีของคลิปนี้ได้แก่ ภาพ คุณ มิตรอาจารย์นะครับผมยินดีด้วยนะครับก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวจะติดต่อผ่านทางเพจ Facebook นะครับผมขอบคุณมากนะครับที่ทุกคนที่ร่วมตอบคำถามเข้ามานะครับแล้วเดี๋ยวจะติดต่อไปนะครับผม